สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องธีระพงษ์ซาวด์ มื้อนี้สิพามารีวิวตู้ลำโพง 12 นิ้ว จักสูตรหยัง ผมเฮ็ดเอง นี่ใช้เป็นเน็ตเวิร์ก NPE ครับ กับดอกคาเนะ คาเนะชนะเลิศนะครับ 12 นิ้ว ไว้ 3 นิ้วนะครับตัวนี้ 450 วัตต์นะครับ กับเสียงแหลม กิฟนะครับ กิฟ 300 วัตต์ เดี๋ยวผมสิประกอบลงตู้นะครับ ภายในตู้เป็นจั่งซี้ล่ะ เขาเฮ็ดแล้วใหม่ๆ หูจับ เดี๋ยวผมประกอบแล้ว สิพามาลองฟังเสียงครับ